สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องโหราหลับตาดู โดยดร.ดวง โหราพราหมณ์ประสิทธิโชค ชัวร์ปั๊บแม่นเป๊ะเวอร์จนเอ๋อไปทุกราย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการทำนายแบบ General Reading โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยดีกว่าครับสำหรับอุปนิสัยของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนลักษณะนิสัยที่สะท้อนให้เห็นว่าชาวราศีมีนเป็นคนรักอิสระ เหมือนปลาที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ ที่จะให้สมญานามว่าชาวราศีนี้เป็นราศีแห่งความเป็นจอมคน เพราะเขามีความเป็นอัจฉริยะกว่าราศีใดๆ ชาวราศีมีนนี้มักจะมีลักษณะนิสัยเป็นคนสองอารมณ์บางครั้งดูสุขุมเยือกเย็น ดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัว แต่ในบางครั้งก็อาจจะร้อนระอุลุกเป็นไฟได้ง่าย เขาจะมีสติปัญญาที่เป็นเลิศ มีบารมีในการสั่งคนอื่นให้ทำตามคำสั่งของเขาได้ เขาสามารถที่จะชักชวนใครๆให้เกิดความคล้อยตามได้ เป็นราศีแห่งความละมุนละไม ชอบเห็นอกเห็นใจต่อคนรอบข้าง ดูภายนอก อาจดูเหมือนเป็นคนเจ้าอารมณ์ ท่าทางอ่อนไหวหงุดหงิดง่าย สามารถเข้ากับคนอื่นได้ แต่ไม่นาน เป็นคนเอาใจยากสักนิดต้องไล่ตามกันอยู่เรื่อยๆ โดยทั่วไปแล้วชาวราศีมีนนั้นมีจิตใจเมตตากรุณาและมีคุณธรรม ในจิตใจที่สูง หากดูผิวเผินเหมือนคนชอบวางมาดเหมือนคนอื่น เจ้ายศเจ้าอย่างจนคนหมั่นไส้ หากใครที่รู้จักกับเขาดีแล้ว ถึงจะเข้าใจในนิสัยของชาวราศีนี้ว่าแท้จริงแล้วเขาไม่มีอะไร เป็นราศีที่น่าคบหา ชาวราศีมีนมักจะมีใบหน้าดูแก่กว่าวัย ใต้ดวงตาจะมีรอยดำคล้ำบริเวณถุงใต้ตา ยิ่งเวลาที่ขาดการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเกิดความเครียด หน้าตาของชาวราศีนี้จะดูแย่เอามากๆเลยทีเดียวครับ หากชาวราศีมีนมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเท้า ปวดเท้าข้อเท้าไม่ดี คนเกิดราศีนี้หากมีความคิด ความอ่านที่ดีเท้าของราศีจะดูสวย หากเป็นคนอิจฉาตาร้อนผู้อื่น หรือมีจิตใจไม่ดีงาม แล้วเราก็เท้าจะดูน่าเกลียดหรือใหญ่เกินตัวชีวิตในวัยเด็กมักจะมีผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์พ่อแม่มักไม่ได้เลี้ยงดู บางคนต้องไปอาศัยอยู่ในวัดวาอาราม หรือกับผู้ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ถือศีล ชาวราศีนี้มักจะมีครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่คอยเมตตารักใคร่ให้การช่วยเหลือ ชีวิตในวัยเด็กมักลำบากต้องพลัดพรากจากพ่อแม่เพราะกรรมเก่า เมื่อชีวิตเติบใหญ่จะได้ดีเพราะตนเอง หากมองดูผิวเผินจะคล้ายกับเป็นคนหยิ่งทะนงตนแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโหราหลับตาดู โดยด็อกเตอร์ดวง โหราพราหมณ์สิทธิ์ประสิทธิโชค ชัวร์ปั๊บแม่นเป๊ะเวอร์จนเอ๋อไปทุกราย ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ